ติดโซล่าเซลล์แล้วเราขายไฟคืนการไฟฟ้ายังไงนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับมิเตอร์บ้านทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นมิเตอร์แบบธรรมดานะครับ เป็นแบบจานหมุนก็คือแบบนี้ครับมิเตอร์บ้านทั่วไปเลย หลังจากเราขออนุญาตเสร็จแล้วนะครับ ทางการไฟฟ้าก็จะมาเปลี่ยนเป็นมิเตอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยครับ เพื่อนับหน่วยไฟที่เราสามารถขายคืนไปได้นะครับ การติดตั้งโซล่าเซลล์แบบ on grid นะครับ ทั่วไปถ้าเราใช้งานตอนกลางวันที่มีแสงแดด เราก็จะใช้พลังงานจากแสงแดดเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่บ้านหรือไฟที่ผลิตมาจากโซล่าเซลล์เนี่ยใช้ไม่หมดนะครับ ไฟก็จะเหลือเราก็สามารถขายคืนการไฟฟ้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแอปพลิเคชันนะครับ จะมาให้ดูว่าขายคืนการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะซื้อคืนยังไง ซึ่งตามระเบียบของการไฟฟ้านะครับ จะซื้อคืนหน่วยละสองบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ อันนี้เป็นแอปมอนิเตอร์ของระบบโซลาร์เซลล์นะครับอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยเดือนที่ สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ Feed to Grid นี่ก็คือไฟที่เหลือ ซึ่งย้อนไปขายให้กับการไฟฟ้านะครับ บ้านเราไม่ได้ใช้ ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสอง หน่วยนะครับในเดือนนี้ แล้วไปดูจริงๆนะครับว่าบิลไฟฟ้าที่ส่งมานะครับใกล้เคียงกับหน่วยที่ย้อนขายตรงนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูบิลกันเลยนะครับ บิลไฟฟ้านะครับที่มานะครับเขาก็คิดเป็นหน่วยค่าไฟให้ปกตินะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าที่เราขายไปครับที่ทางไฟฟ้ารับซื้อเนี่ยครับก็ซื้อ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วย คิดเป็นเงิน เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งค่าไฟฟ้าตรงนี้ครับที่ไฟฟ้าซื้อคืนก็จะไปหักลบกับค่าไฟที่เราใช้นะครับ สมมุติใช้ค่าไฟ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับลบกับที่เราขายไป เก้าร้อย กว่าบาท ส่วนต่างก็คือเป็นค่าไฟฟ้าที่เราต้องชำระครับ ดีไหมผลิตไฟใช้เองใช้ไม่หมดขายคืนได้ แล้วก็เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าได้ด้วย